สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างคูปองส่วนลด Lazada มาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ เปิดร้านลงสินค้าไปเยอะมากก็ยังเงียบอยู่ แต่งภาพสินค้าและร้านค้าแล้วก็ยังไม่มีออเดอร์สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาสร้างคูปองให้กับร้านค้ากันนะครับ รับรองว่ายอดขายดีขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ไปดูกันครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆล็อกอินเข้ามาสู่ระบบหลังบ้านของเราเลยนะครับ Lazada Seller Center นะครับ มาที่หน้าร้านของเพื่อนๆได้เลยนะครับ หลังจากที่ล็อกอินเข้ามาสู่ Seller Center หน้าร้านของเราแล้วนะครับ เพื่อนๆมาที่เมนูนี้นะครับ โปรโมชั่นครับ ด้านซ้ายของแดชบอร์ดนะครับ เลือกที่โปรโมชั่นแล้วเลือกคูปองร้านค้านะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาที่คูปองร้านค้าได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาสร้างคูปองนะครับ หลังจากเรากดเข้ามาแล้วเราจะเจอหน้านี้นะครับ เพื่อนๆมองที่มุมขวาบนของจอนะครับ จะมีคำว่าสร้างคูปองใหม่นะครับ เราเลือกคำว่าสร้างคูปองใหม่ได้เลยครับ หลังจากกดที่สร้างคูปองใหม่นะครับ เพื่อนๆจะเข้ามาสู่ในการสร้างคูปองนะครับ เมนูนี้นะครับ เมนูสร้างคูปองนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาสู่เมนูนี้นะครับ เมนูที่ใช้ในการสร้างคูปองนะครับ ก็จะมีนี่ครับ ช่องให้เลือกนะครับในการตั้งค่านะครับ ช่องแรกก็จะเป็นช่องที่เราต้องใช้ในการตั้งชื่อคูปองนะครับ ช่องนี้จะเป็นระยะเวลานะครับ ระยะเวลาในการใช้คูปองหรือสามารถเก็บคูปองได้นะครับ วันเริ่มต้น วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เราสามารถสร้างคูปองได้สิ้นสุดถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ระยะเวลาที่สามารถเริ่มเก็บคูปอง ตรงนี้จะเป็นจำนวนที่จะสร้างทั้งหมดนะครับ ลูกค้าหนึ่งคนสามารถใช้คูปองได้กี่ครั้งนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางในการแสดงผลของคูปองนะครับ ช่องทางปกติ เฉพาะผู้กดติดตามร้านค้า ไลฟ์สตรีม หรือว่าอะไรอื่นๆก็เพื่อนๆลองสามารถตั้งค่าเล่นลองดูได้นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าสไตล์ของผมนะครับ ตั้งค่าคูปองส่วนลด ตรงนี้ก็จะเป็นประเภทส่วนลด ส่วนลดแบบไหนครับ แบบจำนวนเงินสดหรือว่าส่วนลดแบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ หลังจากดูครบหมดแล้วก็มาเริ่มตั้งค่ากันเลยนะครับ ผมจะตั้งค่าให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งคูปองนะครับ ผมจะตั้งค่าว่าซื้อ ห้าร้อย บาท ลด ยี่สิบ บาทนะครับ ซื้อ ห้าร้อย บาท ลด ยี่สิบ บาท ระยะเวลาที่สามารถเก็บคูปองได้ก็เริ่มต้นที่วันนี้ครับวันที่ สิบแปด มกรานะครับ ผมจะตั้งสักหนึ่งเดือนนะครับ สิ้นสุดวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ตรงนี้จะเป็นช่องในการเลือกเวลานะครับ เวลาเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้ สิบโมงสี่สิบสอง นะครับ ผมจะเริ่มต้นที่ ห้าโมงสี่สิบสอง นะครับ เราก็เลือกตรงนี้นะครับ เป็น ห้าโมงนะครับ ห้าโมง ห้าโมงห้าสิบ ก็ได้ครับ ตรงนี้ กดโอเคเลยครับ หลังจากที่ตั้งค่าถูกต้องแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกรอกก็ได้ครับ จำนวนที่ต้องการที่จะสร้างทั้งหมดนะครับ ผมจะสร้างคูปอง หนึ่งร้อย ใบนะครับ การใช้คูปองต่อลูกค้า หนึ่ง คน ผมจะใส่ หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ ช่องทางการแสดงผลของคูปองนะครับ ผมจะเลือกช่องทางปกตินะครับ ตรงนี้ หรือว่าเพื่อนๆจะลองตั้งค่าเป็นเฉพาะผู้ที่กดติดตามร้านค้าก็ได้นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ผมจะเลือกช่องทางปกตินะครับ ตรงนี้เลือกสร้างเองครับ ตรงนี้ผมจะเลือกเป็นส่วนลดแบบจำนวนเงินนะครับ เพราะผมตั้งค่าโปรโมชั่นว่าซื้อ ห้าร้อย ลด ยี่สิบ นะครับ เมื่อมูลค่าคำสั่งซื้อถึง ห้าร้อย ส่วนลดจะเป็น ยี่สิบ บาทนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ส่วนลดสามารถใช้กับทั้งร้านหรือว่าเฉพาะบางสินค้านะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกสินค้าทั้งร้านนะครับ หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วกดยืนยันได้เลยครับ ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลนะครับ และขึ้นว่า success นะครับ จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ คูปองส่วนลดเราก็จะขึ้นโชว์แล้วนะครับ ที่หน้านี้นะครับ ซื้อ ห้าร้อย บาท ลด ยี่สิบ บาทนะครับ ช่องทางปกติใช้กับสินค้าทั้งร้าน เวลาที่เริ่มเก็บวันที่ สิบแปด สิ้นสุดวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ เราสามารถแก้ไขคูปองได้หรือว่าปิดการใช้งานตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการตั้งค่าคูปองส่วนลดร้านค้านะครับ เพื่อนๆสามารถตั้งค่าคูปองส่วนลดกี่โปรโมชั่นก็ได้นะครับ ไม่มีจำกัดนะครับ แล้วแต่โปรโมชั่นของทางร้านเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการตั้งค่าคูปองส่วนลดร้านค้านะครับ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe และแชร์ให้ Tonwut ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ